ต้องบอกว่าจากกรณีที่มีเรื่องราวดราม่าในเรื่องของมือที่สามที่เกิดขึ้นในครอบครัวของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สามีของหมอลำชื่อดังก็คือแพรวพราวแสงทองค่ะทั้งคู่เนี่ยก็ออกมาไลฟ์สดตอบโต้กันไปมาฝ่ายชายก็ระบายความรู้สึกสุดเจ็บปวดคือมีการกล่าวถึงลูกน้องที่กินบนเรือนขี้บนหลังคาหลังจากนั้นก็กลายเป็นดราม่าใหญ่โตค่ะโหโต้กันไปโต้กันมาระหว่างแพรวพราวฝ่ายหนึ่งก็ออกมาพูดถึงฝ่ายหนึ่งฝ่ายหนึ่งก็ออกมาตอบโต้อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งทั้งสองเนี่ยก็ได้มีการหันหน้าคุยกันแล้วนะคะตกลงอยู่บ้านเดียวกันเหมือนเดิมส่วนทางด้านของมือที่สามเนี่ยก็ได้มีการลาออกไปหางานใหม่ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนรอคอยชมภาพนี้มานานมากเพราะว่าทางด้านของแพรวพราวเองเนี่ยก็ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook ค่ะระบุว่าตอนนี้เนี่ยต่างคนต่างใจเย็นลงแล้วนะคะแล้วก็คุยกันแล้วตอนนี้เราเป็นแม่และพ่อให้ลูกและยังอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวได้เหมือนเดิมแต่ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาปรับจูนเข้าหากันขอเวลาให้เราได้ทบทวนอะไรหลายๆอย่างนะคะขอบคุณที่คอยเป็นห่วงกำลังใจที่ดีแล้วก็ต้องบอกว่าหลายๆคนก็ส่งกำลังใจให้เธอเยอะมากเนาะเธอก็บอกว่าเนี่ยแม่ขอไปทำหน้าที่ก่อนนะคะคืนนี้ที่อำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีนะคะก็เรียกได้ว่าทุกคนก็แอบใจชื้นขึ้นมาแล้วล่ะค่ะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องนี้ต้องให้ทั้งคู่เนี่ยใช้เวลาปรับจูนเข้าหากันพอสมควรเลยล่ะค่ะ